โอ้ยยาหยีบอลเลตี้
เหมือนคูก้าเลยอ่ะเหมือนคูก้าเลย
น่ารัก
ก็ไม่รักพี่แต่รักเพื่อน กอดพี่หวาหน่อยกอดรักพี่หวาไหม ช่วยด้วย น้องรักเราไม่กอด
มายาหยีก่อนนะ
กอดอย่างเดียวเลย
ก็น้องน่ารักนะทำไมไม่รักมันเหมือนพี่หรอก กินผมได้ปะ ยูค่ะอยู่ในคลิปนะเด้อสูอยู่ในคลิปนะ
ยูฟ่าใช่ไหม คนนั้นยูฟ่าใช่ไหม อ๋อเป็นพี่คูก้า
ต้องช่วยเรานะ พี่ชูก้าเนี่ย
คูก้า
ชื่อยี่หวา
ถ่ายคูก้าด้วยคูก้าหล่อมากเลยคูก้า
ยาหยี เป็นปลาฉลามถ้าเราโดนกัดกินอ่ะ
คูก้าหล่อมากนะครับ
เราต้องรีบขึ้นหนี
เก่งมาก
แต่เราพูดเหมือนเมียนะ น้องมองอยู่เนี่ยน้องจะเดินออกไปดิ
น้องไม่กินใช่ไหมเนี่ย เอ็งน้องไม่กินใช่ไหม น้องไม่กินใช่ไหม
เฮ้ยน้อง ยายหยียายหยี นี่ โอ้ นี่ติด
จะกลับยังยายหยีกลับยัง
กลับไหมกลับไหม
กลับยัง
เองน้องเราไม่อยากกลับเลย
น้องยังไม่กลับอีกแล้ว
อ๋อ มาออกมาดีกว่ามากลับ
อุ้ยแม่น้องน่ารักอ่ะ
กลับยังกลับยัง กลับยัง
หยีมากลับดีกว่ามามาเร็วกลับมา เฮ้ย
โอ้คูก้าไปมุดนั่นเลยคูก้า
พี่ช่วยไปจับ
โอ้มุดมาสองคนแล้ว
ยาย นี่ กลับบ้านเปล่า ไม่กลับเหรอ งั้นที่หลังจะไม่พามาที่นี่ละกลับไหม กลับดีกว่าไปไม่เอากลับ
กลับเร็ว
กลับไปแล้วไปจะกลับแล้วนะกลับแล้วกลับได้แล้วมา กลับได้แล้ว มา
ไปดักน้องไว้ตรงนู้น
กลับได้แล้ว มานี่เราหนีมานี่มาเดินเดินมาเฮ้ยไม่เอาดิเดี๋ยวอุ้มน้องลงมาเลยอุ้มไหม อุ้มลงมาไหม
เดี๋ยวก่อนก็ได้ให้เขาเล่นนะพ่อ
เขาทำอะไรหนูไม่ทำเขาทำอะไรหนูไม่ได้ทำมันทำมาก
โดนทำใช่ไหมเนี่ยโดนทำใช่ไหมไม่ใช่ทำเขาใช่ไหม หลักฐานมีนะ
เออถ่ายมีนะ อุ้ยน้องคุยครีม น้องคุยครีม นี่ หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นหนูไม่เคยทำอะไร ไม่ยา ไม่เคยเจ็บไหม ใช่โดนแย่
หืม
เล่นเปล่า เอามากลับไหมกลับบ้านไหมกลับบ้านดีกว่า ตามก็ได้ก็ได้ ช่วยด้วยค่ะ คืออะไร ไปดิ แอบพี่เล่นใหญ่กันนะ ไอ้ห่อคนนี้ใส่ร้าย
ไหน ว้าคนนี้เก่งนะขึ้นข้างบนได้เลยนะ
หนูก็ขึ้นได้
อย่าขึ้นดิลูกมันสูง
หนูเคยขึ้นไป
ต้องระวัง